อยากหน้าสวยผิวใสได้ง่ายๆ ภายในขั้นตอนเดียวต้องตัวนี้เลยจ้า UC Glow Sunscreen SPF 50 PA บวกบวกบวก หลังจากล้างหน้ามาเช็ดหน้าให้แห้งแล้วลงครีมกันแดดได้เลย ไม่ต้องลงสกินแคร์ เพราะว่าตัวนี้เขามีมอยเจอไรเซอร์และน้ำแร่ ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยนุ่มชุ่มชื้นอยู่แล้ว ถ้าทาไปตัวเนื้อครีมจะแตกตัวเป็นน้ำแร่เกลี่ยง่ายฟินสุดๆ เหมาะมากกับคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าโบ๊ะโบ๊ะผิวแห้งใช้ได้ไม่เป็นขุย ผิวมันและผิวผสมใช้ได้ไม่เป็นสิวไม่อุดตันรูขุมขน ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมและแอลกอฮอล์ใครที่เป็นสิวควรใช้เพราะว่ามีโอกาสแพ้น้อยมาก พอทาไปแล้วช่วยปรับผิวของเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้น 1-2 ระดับ หน้าของเราจะเงาฉ่ำวาว ไม่วอกไม่เทาไม่ลอย ระหว่างวันหน้าก็ไม่ drop ไม่หมองไม่ติดแมสด้วยนะ ยิ่งกว่านั้นกันน้ำกันเหงื่อหน้าไม่ไหลมันเยิ้มได้ดีที่สุด อยากผิวดีหน้าใสฉ่ำวาวได้ในขั้นตอนเดียว ต้องครีมกันแดด UC Glow เท่านั้นนะ